สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรายังไม่นอนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูชันโรงปากหมูที่ลินได้มาแล้วก็ลินผ่าลงรังเลี้ยงไว้นะคะ เป็นรังเทียมที่ทำขึ้นนะคะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไปถึงไหน ก็ผ่าไปบางรังก็ได้ถึง 2-3 เดือนแล้ว แต่บางรังก็เพิ่งทำ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่รังแรกนะคะ เดี๋ยวลินจะเปิดให้ดูด้านใน เรามาดูความเปลี่ยนแปลงกัน นี่มองเห็นไหมเอ่ย แต่เราจะเปิดพลาสติกไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นโครงสร้างไหมคะ นี่ค่ะ โครงสร้างด้านใน อันนี้หลายเดือนแล้วนะคะ ก็ ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ ตอนแรกน้องๆไม่ขึ้นถาดนะคะ นี่ลินเอาตัวอาหารกับชันนิ่มๆค่ะ ใส่ลงไปเพื่อช่วยให้น้องขึ้นมาทำโครงสร้าง ใช้ได้ค่ะ เป็นไปตามแผน น้องๆเริ่มทำถ้วยน้ำหวานแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือถ้วยน้ำหวาน ไฟดับเฉยเลยเมื่อกี้ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ นี่น้องๆกำลังทำงานอยู่นะคะ ต้องซูมตรงส่วนที่ทำงานนะคะ เห็นไหมคะ ไม่เป็นไร เห็นแค่นั้นเนาะ ดูตรงส่วนนี้ก็ได้ นี่ถือว่าเติบโตดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรังอื่นๆกัน รังนี้ดูแค่นี้ มาดูรังนี้กันค่ะ รังนี้ ผ่าได้ประมาณเดือนหนึ่งนะ ประมาณเดือน เอ๊ะ ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงเดือนนะคะ จำไม่ได้ว่ากี่วัน จำไม่ได้ว่ากี่วัน ไม่ได้ใส่ไมค์ด้วยแหละ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า ลาลินพูด นี่ รังนี้ก็สวยค่ะ งดงาม ก็ยังโครงสร้างยังน้อยอยู่ อ๋อ แต่ว่ามีถ้วยน้ำหวานแล้วค่ะ ตรงนี้ มองไม่เห็นเลยค่ะ ตรงนี้มองไม่เห็นเลยค่ะ ตรงนี้จะมีถ้วยน้ำหวาน เอ๊ะ ถ่ายยังไงถึงจะเห็นเนาะ มองไม่เห็นเลย ดูแค่นั้นดีกว่า <laughs> มองไม่เห็นเลยอ่ะ อันนี้เห็นไหมคะ เห็นโครงสร้างเสาค้ำยัน น้องสร้างเสาค้ำยันอยู่ นี่คือเราไม่ได้เปิดพลาสติกอะค่ะ ก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ตรงนี้มีถ้วยน้ำหวานแล้วค่ะ น้องสร้างถ้วยน้ำหวานไว้แล้ว ด้านล่างมีไข่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นกันไหมอะเพื่อนๆ แผงไข่ เห็นไหมคะ เห็นแล้ว แผงไข่ เห็นไหมคะ แผงไข่ แผงไข่ค่ะ สวยมากเลย ตัวอ่อนเห็นไหมคะ เดินตามเสาค้ำยันขึ้นมาบนถาด รังนี้ถือว่าสวยงาม อันนี้ยังไม่ถึงเดือนค่ะ แต่ว่าตอนแรกตัวงานไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มีเกิดเพิ่มขึ้นเยอะแล้ว โอเค นี้ใช้ ถ้วยอาหารขึ้นมาวางเพื่อล่อให้ขึ้นถาดนะคะ เราไปดูรังอื่นกัน มาตามลินมาค่ะ เอา นี่ รังนี้ก็มี อันนี้มีผ้ามิยอ มีผ้ามิยอ เรามาดูกัน โอ้รังนี้กำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้นค่ะ รังขึ้นค่ะ ก็ยังน้อยอยู่นะคะ ยังน้อยอยู่ ถือว่าน้อยอยู่ แต่ก็ขึ้นถาดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรังอื่นกันต่อ ดูรังอื่นกันต่อค่ะ รังนี้วันที่22 นี่ค่ะ โครงสร้างขึ้นแล้วเหมือนกันค่ะ นะคะ ขึ้นนิดหน่อยค่ะ รังนี้ก็ ตอนผ่า ได้2รัง ตัวงานน้อยค่ะ เพราะว่าโดนแบ่งไป แต่ก็ ถือว่า ใช้ได้ค่ะ สร้างโครงสร้างสวยงาม เสาค้ำยันสวยมาก แล้วเราไปดูรังอื่นกันต่อค่ะ หยุดกล้องก็ได้ค่ะ เรามาดูอีกรังหนึ่งค่ะ อยู่ข้างๆกัน ฝนตกด้วยนะคะเนี่ย โอ้ย อันนี้ติดอะไรไม่ออก โอ้ได้แล้ว มาค่ะ รังนี้น้อยกว่าเมื่อกี้เนาะ รังนี้น้อยจังเลย ไม่ค่อยแข็งแรง น้อยจังเลย แต่ก็ ต้องดูต่อไป แต่ถือว่าน้อยค่ะ ถือว่าน้อย ก็ใช้ได้อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูรังอื่นกันต่อ อย่าลืมปิดฝากันค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะ รังนี้เรายังไม่ติดถาดนะคะ รังนี้เรายังไม่ติดถาดนะคะ ก็ยังไม่ดูนะ เดี๋ยวไปดูรังนี้ มาดูรังนี้กันค่ะ ดูรังนี้กัน สำรวจก่อนนะคะ สำรวจว่ามี น้องงูอยู่ใต้หลังคาหรือเปล่า โอ้ สวยค่ะ มาดูกัน นี่เลย เจ๋งเลย เจ๋งเลยค่ะ ดูนะคะ นี่โครงสร้างเสาค้ำยันจะใหญ่โตมากเลย ไม่เป็นเสาเล็กๆเลยค่ะ ทำแบบอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวเราลองดูโครงสร้างด้านในกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองดูโครงสร้างด้านในกันนะคะ ลินจะลองเปิดให้ดู ว่าโครงสร้างด้านในจะเป็นยังไง โอ้มองไม่เห็นเลยค่ะ ไว้ดูตอนกลางวันดีกว่าค่ะ มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยค่ะ ต้องไว้ดูตอนกลางวัน ตอนกลางวันลินทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ นี่มองไม่เห็นเลย ไปสรุปกัน ก็ 25 มิถุนากรกฎา อันนี้เพิ่งจะวันที่ 10 ก็ยังได้ไม่ถึงเดือนค่ะ ประมาณครึ่งเดือน ก็ถือว่าการเติบโตใช้ได้ค่ะ ก็เป็นที่น่าพอใจ เดี๋ยวไว้ค่อยมาอัปเดตใหม่ใน ครั้งต่อไป ก็ คืนนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ